มา เห็นไหมยังอยู่ในเส้นเหลืองอยู่เลย
อาจารย์มาจากไหน
มาจาก มาจาก ดอนเจริญ
อ่า
บ้านดอนเจริญ
แล้วแล้วแล้วรถคันขาวนี่ว่าไง
รถคันขาวมาจากทางนู้นมาจากในตลาด
จะไปไหน
จะไปวัดมณีวงศ์เห็นเขาว่านะ
อืมอืม อ่าแล้วแล้วปิกอัพ
ส่วนปิกอัพมาจากนู่นปิกอัพมาเร็ว
เบรกไม่ทันชนชนชนเลยเหรอ
ชนคันนี้ก่อนแล้วก็เฉียวเราอ่ะ
แล้วตกตกลงไปคลอง
เออตกไปคลอง
ถ่ายเลย
ผมชนด้านข้างทางซ้ายครับ
เราชนเขา
เขาชนผมครับ
อ๋อเขาชนทางด้านซ้าย
ครับ
คันไหนคันคันไหนชน
คันแดงครับคันแดงเอ้ยคันให้คันขาวครับ
คันแดงชน คันขาวชน เราก็เลย เสียหลักเลย
ครับเสียหลักแล้วก็ท้ายมาปัดมาโดนคันแดง
พอมาตัดคันแดงอีกที
ครับแล้วผมก็แถลงคลองเนี่ย
อืม
มาเร็วแล้วก็ ชนข้างหน้าเลยแล้วก็หักแบบคือเหยียบมาเร็วมากครับ มาเร็วแบบแบบวึบแบบแป๊บเดียวเองวิเดียวเองอ่ะคือ เฉียดไปเลยอ่ะ คือทุกคันก็ชะลอชะลอกันหมดแล้วก็กำลังมองซ้ายมองขวาระหว่างที่ชะลอผมก็จะค่อยไหลๆไปครับ บ้านเลขที่อยู่อ่าห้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 าทับสามห้าตามบัตรเลยครับ ห้าห้าทับสาม